สรุปผล volleyball หญิงเนชั่นลีก 2025 ประจำวันที่ 23 ก.ค. 68 ผลการแข่งขัน volleyball หญิงเนชั่นลีก 2025 วีนเน 2025 สัปดาห์ 3 เมื่อวันพุธที่ 23 กรกฎาคม 2568 แชมป์เก่า อิตาลียังโชว์ฟอร์มแกร่งไล่ตบเอาชนะสหรัฐอเมริกาไปได้แบบขาดลอย 3-0 เซตเดินหน้าผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จพร้อมทำสถิติชนะรวดทุกนัดในฤดูกาลนี้ ด้าน เจ้าภาพโปแลนด์พลิกเกมจากตกเป็นรองถึง 2 ครั้งก่อนกลับมาเอาชนะจีนไปได้แบบลุ้นระทึก 3-2 เซตผ่านเข้าสู่รอบ 4 ทีมสุดท้ายได้ต่อไปสรุปผล volleyball หญิงเนชั่นลีก 2025 รอบ 8 ทีม อิตาลีชนะสหรัฐ 3-0 เซต 25-22 25-21 และ 28-26 โปแลนด์ชนะจีน 3-2 เซต 17-25 25-20 19-25 25-19 และ 15-12